อันนี้จะเป็นผักแพวนะคะ ผักแพว ก็กินใบค่ะ เป็นผักที่ ทนหนาวนะคะ นี่ค่ะ ทนหนาวนะคะ ก็คือรอดหนาวมาได้ ที่นี่หิมะตกอุณหภูมิ ต่ำสุดประมาณ-8 -10อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ตายนะคะ หิมะ ก็ท่วมเต็มนี้แหละค่ะ เป็น พืชที่ทนหนาวนะคะ ปลูกได้ค่ะ ในบริเวณข้างนอกบ้านในอากาศแบบหนาวเย็นนะคะ พอฤดูใบไม้ผลิเขาก็ ผลิออกมาสวยงามแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยรอบๆซะหน่อยนะคะ แล้วก็พอฝนตกมาหรืออากาศอบอุ่นขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกใบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ฝนตกเนาะอาจจะมีดินเกาะอยู่นิดนึง วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลยนะคะ วิธีปลูกค่ะ วิธีปลูกก็ ถ้าเราจะขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็ ตัดออกมาแบบนี้นะคะ ตัดออกมาแบบนี้แล้วก็ ตัดใบออกนะคะ ตัดใบข้างล่างออก เราจะไปแช่น้ำให้รากเขาขึ้นก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามี ตะขยายพันธุ์บริเวณนี้เราก็แค่ตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดใบออกค่ะ แล้วก็ อาจจะ ตัดตรงข้อนี้หรือจะเสียบไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าต้องเสียบลึกให้มันเกินข้อ เพราะว่ารากเขาจะออกตามข้อใช่ไหมคะ แล้วก็ นะคะเด็ดใบออกนะคะ เด็ดใบออกจะไว้ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ปักลงดินเลยค่ะ ปักลงดินเลยนะ ดินที่เราแบบเตรียมไว้สำหรับ ปลูกอาจจะใส่ปุ๋ยแล้วแบบนี้นะคะ ปักลงไปเลยค่ะ แบบนี้ขยายพันธุ์ง่ายๆเลยนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายๆเลยค่ะ แบบนี้นะ ใบนี้เราก็สามารถไป ถ้าเป็นเหี่ยวๆแบบนี้ น้ำตาลแบบนี้เราก็ทิ้งไปเลยค่ะ แต่ถ้า ใบแบบนี้เราสามารถไปทำอาหารได้นะคะ ไปกิน อย่างการก็จะนิยมไปใส่ลาบนะคะ ใส่ลาบหรือว่ากินสดๆแบบนี้เลยก็ได้ เป็นผักสดนะคะ เป็นผักสด นี่ค่ะกินเป็นผักสดแล้วก็ นี่แล้วก็ ขยายพันธุ์ โดยการปักชำง่ายๆแบบนี้นะแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้แบบว่า เกิดให้มันเต็มให้มันสวยๆเยอะๆนะคะ นี่เขาเริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มแบบยืดยาว แล้วก็ตัดมาขยายพันธุ์ เป็นพืชที่แข็งแรงนะคะ แข็งแรง ทนหนาว แต่ก็ชอบน้ำหน่อยนะคะ ชอบน้ำรดน้ำค่ะ นะคะ ก็ถ้าบ้านเราก็คนทางภาคเหนือทาง อีสานนะคะ คนอีสานก็จะกินค่ะ ผักแพวเนี่ยนะคะ จะเป็นผักที่มีกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นแรงนะคะ รสชาติก็ ไม่ขมค่ะ แต่ว่าอาจจะฝาดๆนิดนึงเนาะ นี่เราก็ปลูกขยายพันธุ์ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักประมาณสักพักนะคะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะเริ่มแตกเริ่มขยายกดดินลงนิดนึงค่ะ แล้วก็รดน้ำทุกวัน แค่นี้เราก็จะได้ผักแพวเพิ่มมานะคะ ขยายพันธุ์ต่อไปหรือถ้าเรา รอให้เขาแตกขยายออกก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการความรวดเร็วเราก็มาปักชำเพิ่มแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวการจะพาไปทำลาบให้ดูนะคะ ลาบก็อาจจะตัดเด็ดไป เด็ดยอดไปสักสองสามยอดแล้วแต่นะคะ แบบนี้ค่ะไปใส่ลาบนะคะ นี่ค่ะ การว่ามันหอมดีก็ใช้แทนสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ ถ้าเราไม่มีใบสะระแหน่หรือถ้าเราชอบกินใบนี้เราก็ ใส่แทนได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำลาบกันเลยค่ะ